จำหน่ายเรียงรายอย่างเงี้ยครับส่วนมากก็จะเอาไปประดับบ้านเนาะ
ค่ะ
เอาไปประดับบ้าน
ตัวนี้เลี้ยงง่ายค่ะ
อ๋อเลี้ยงง่าย นี่ครับเพิ่นเพิ่นจะมีเยอะมากเลยนะครับนี่ครับถ้าถ้ามองหาในสวนของเงินทองไหลมาเทมานะครับโคตรรวย
อยู่ข้างใน
แล้วก็จะมีต้นนี้อะไรต้นต้น
ตัวนี้เศรษฐีเงินหนาค่ะ
อืมเศรษฐีเงินหนานะครับตัวนี้ผมได้มาหนึ่งต้นนะครับ เศรษฐีเงิน
ดำค่ะดำดำ
พันธุ์พิเศษนะครับก้านดำดูลักษณะดอก เนี่ยครับท่านผู้ชมส่วนมากเราจะเจอแต่โชคเก้าชั้นสีเขียว ร้านนี้เพิ่นจะมีฟอร์มตั้งแม่แม่พันธุ์ ตอนนี้ปลูกกินนานเท่าไหร่แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชมไม้มงคลนะครับที่ อ่า ร้านนะครับนี่ครับเยอะแยะเลยนะครับ สวยเดี๋ยวมาเจอเจ้าของร้านพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพามาชมต้นไม้ของร้านคุณแม่มีไม้มงคลอะไรบ้างพอจะแนะนำได้ไหมครับ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมเราเจอไม้กระแสตัวหนึ่งนะครับนี่ครับเสน่ห์จันทร์อันนี้เสน่ห์จันทร์โกเมนเหรอครับแม่
จ้าจ้ะ
ราคาช่วงนี้เท่าไหร่ครับฟอร์มกัน
ร้อยห้าสิบจ้ะ
เท่าไหร่นะครับ
ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทนะครับถูกมากเลยนะครับนี่ครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนเนี่ยครับ ฟอร์ม แข็งแรงเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับฟอร์มใหญ่ๆนะครับพิกัดร้านนี้นะครับร้านนี้อยู่ที่ไหนครับแม่
บ้านใหม่พัฒนาจ้ะ
บ้านใหม่พุทธพัฒนา
ตำบลสิอำเภอขุนหาญ
ตำบลสิอำเภอขุนหาญนะครับก็จะมีเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับฟอร์มขนาดนี้นะครับไม่แพงร้อยห้าสิบบาทเองนะครับท่านผู้ชมมองหาก็แนะนำเป็นร้านนี้นะครับเนี่ยครับนี่อีกต้นหนึ่ง นี่ครับเสน่ห์จันทร์ช่วงนี้เป็นกระแสนะครับ กระแสดีมากนะครับถ้ามองหาก็ แนะนำเป็นร้านนี้นะครับแล้วก็จะมีไม้มงคลนะครับโรยไม่เลิกนะครับเนี่ยครับฟอร์มขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทเองนะครับท่านผู้ชมรวยไม่เลิก ไม้มงคลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไม้มงคลตัวอื่นโอ้นี่นี่นี่คือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยครับ ใช่นะ นี่ครับ
ตัวนี้เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านนะครับท่านผู้ชม นะครับราคาฟอร์มขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีเพชรพันล้านที่เป็นบอนสีนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมี เป็นลูกๆก็มีนะครับแล้วก็จะมี อ่าด้านนี้ก็จะเป็น ไม้ตระกูลอโกนิมาอันนี้คือ ชื่อว่าอะไรนะนี่
อันนี้ Super Red
อ่า Super Red นะครับ แพงไหมครับช่วงนี้
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าท่านผู้ชมครับสองร้อยห้าสิบ นะครับนี่ครับตัวนี้ผมไม่รู้จักชื่อแม่รู้จักไหมครับนี่ชื่ออะไร
ตัวนี้ <laughs> จำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้เนาะ
คล้ายๆม้าลายค่ะ
อ๋อคล้ายๆมาลายขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยถ้าท่านผู้ชมรู้ว่ามันชื่อต้นอะไรก็พิมพ์ให้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้ชื่อเหมือนกัน นะครับ อันนี้ตระกูลเดียวกันหมดเลยป่ะครับแม่
ค่ะ สับปะรดสีทั้งหมด
อ๋อสับปะรดสีทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ
ค่ะค่ะ
นี่ครับสับปะรดสี บางร้านเขาว่าสับปะรดไม่กั้นไม่ขีดใช่ไหมครับแม่
ไม่ค่ะ ก้านไม่ขีดอยู่นี่ขายไปหมดแล้วค่ะ
อ๋อขายไปหมดแล้ว อันนี้จะเป็นสับปะรดสี
ค่ะ <laughs> ค่ะ พวกนี้จะเป็นพวกตระกูลนีโอค่ะ
อ๋อ อ๋อตระกูลมีโอ
ค่ะนีโอ
นีโอฟอร์มใหญ่ขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้บอก
ครับ
ตัวนี้สี่ร้อย
สี่ร้อยแล้วฟอร์มกระถางเล็กไซส์นี่อะครับ
ตัวนี้เจ็ดสิบบาท
อ๋อเจ็ดสิบบาทนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ราคาไม่แพงนะครับปลูกง่ายไหมครับแม่ครับ
ปลูกง่ายค่ะ
เขาใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยออสโมโคส
อ๋อส่วนมากใช้ปุ๋ยออสโมโคสเหมือนกัน
มะพร้าวสับแค่นั้น
กับมะพร้าวสับแล้วก็รดน้ำนะครับท่านผู้ชมส่วนมากเขาจะใช้ปุ๋ยออสโมโคสกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับก็จะวางจำหน่ายเรียงรายอย่างเงี้ยครับส่วนมากก็จะเอาไปประดับบ้านเนาะ
ค่ะ
เอาไปประดับบ้าน
ตัวนี้เลี้ยงง่ายค่ะ
อ๋อเลี้ยงง่าย
ค่ะ
นี่ครับเพิ่นเพิ่นจะมีเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ
อยู่ข้างใน
ถ้าถ้ามองหาในส่วนของอ่าสับสับปะรดสี
สับปะรดสีค่ะ ค่ะ
เยอะมากร้านนี้เป็นร้านแรกที่เรามาถ่ายแล้วสับปะรดสีเยอะนะครับเขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของสับ
สีสัน
สีสันของต้นสับปะรดสี นะครับ เป็นพืชทนแล้งไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ทนค่ะ ทนค่ะ
ทนทนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฟอร์มสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านใน นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันเหรอครับแม่
ค่ะ อันนี้สับปะรดสีเหมือนกันค่ะ
อ๋อสีแต่มันออกคนละสีเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นคนละพันธุ์แต่คนละสีใช่ไหมนะ
ค่ะ
อืมนี่ครับ ฟอร์มใหญ่ๆขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ครับฟอร์มนี้
ตัวนี้บอกตัวนี้ห้าร้อยเหมือนกันค่ะ
อ๋อห้าร้อยนะครับ เป็นสับปะรดสี นอกจากนี้มันก็จะมีบอนสี
สี
อืม
ช่วงนี้มันยังเล็กอยู่ค่ะ
อ๋อมันยังเล็กอยู่เนาะ
ค่ะ
อืม ยังเล็กอยู่แล้วก็จะมีอันนี้
แบ็คเมจิก
แบ็คเมจิกไกลไหมครับเนี่ยมันสีเหมือนไกลๆเลย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะค่ะ
ไม่แน่ใจเนาะ มันเหมือนจะไกลๆนะครับท่านผู้ชม มันเหมือนจะออกแบ็คเมจิกไกลอันนี้ฟอร์มตั้งแม่ป่ะครับ
ไม่ค่ะ ตัวนี้ไอ้นั่นน่ะ
จำหน่ายเหมือนกันป่ะครับ
ค่ะจำหน่ายค่ะ
ท่านและฟอร์มขนาดนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับนี่ครับ
ค่ะ
มันมีไหลแล้ว
ค่ะ มีหลายแล้วค่ะ
นี่ครับ มันมีไหลแล้วนะครับ ฟอร์มตั้งแม่เลยนะครับเนี่ยครับสองร้อยห้าสิบไม่แพงนะครับ ร้านนี้ถูกมากเท่าที่เราไป ไปถ่ายร้านอื่นมานะครับ อันนี้ Coffee Cup ไหมครับหรือ
ค่ะ
นี่ฟอก Coffee Cup ต้นเล็กเท่าไหร่ครับสถานะไซส์นี้
ตัวนี้ร้อยเดียว
อ๋อร้อยเดียวนะครับ ไม่แพงนะครับร้านนี้ไม่แพงเลย นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ อันใช่เจ้ากรุงเดนเจ้ากรุงไกเซอร์เนาะ
อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ ค่ะ
อืมเจ้ากรุงไกเซอร์ฟอร์มขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สองร้อยค่ะกอใหญ่
สองร้อยกอใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชมมันแข็งแรงมันกัดสีสวยมากเลยนี่ครับ แม่ใช้วิธีอะไรทำไมมันกัดสีสวยจังเลยหรือมันนานแล้ว
ตัวนี้นานแล้วค่ะ เพราะว่าหัวเขาใหญ่ หัวเขาใหญ่
อ๋อหัวข้อใหญ่นะครับดูท่านผู้ชมนี่ดูใบ มันกัดสีสวยดูชัดๆเลยนะครับนี่ กระถางเล็กๆเองแต่มันกัดสีเป็นพุ่มเลยนะครับถ้าเปลี่ยนกระถางที่มันเป็น แพงๆก็จะดูมูลค่ามันจะเพิ่มนะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับเจ้ากรุงไก่เซอร์ แล้วตัวนี้ไม่รู้จักชื่อครับแม่ชื่ออะไรครับ
อันนี้คองโกเรส
คองโกเรส
ค่ะ หรือว่าโคตรรวย
โคตรรวยมันสวยมากครับท่านผู้ชมดูขึ้นกล้องมากเลยแล้วขึ้นกว่า ตัวจริงก็สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมคองโกเรสนะครับส่วนมากไม้ตัวนี้เห็นอยู่ในร้านกาแฟนะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นอยู่หน้าร้านกาแฟที่เขามาประดับร้านราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับกระถางใหญ่มากนะครับถ้าท่านผู้ชมมี ร้านกาแฟนะครับหรือ บ้านหลังสวยๆนะครับปลูกไว้หน้าบ้านนะครับหรือประดับ หน้าร้านประดับที่บ้านก็สวยนะครับนี่ครับ คองโกเรสเนาะ ไม้มงคลไหมครับนี่
ตัวนี้ โคตรรวยมันก็น่าน่าจะเป็นืไม้มงคลอยู่
อ มโคตรโคตรรวยก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเสริมในเรื่องของ
ค่ะ
ทรัพย์นะครับทรัพย์เงินเงินทองไหลมาเทมานะครับโคตรรวย แล้วก็จะมีต้นนี้อะไรต้นต้น
ตัวนี้เศรษฐีเงินหนาค่ะ
อืมเศรษฐีเงินหนานะครับตอนนี้ผมได้มาหนึ่งต้นนะครับ เศรษฐีเงินหนานะครับตอนนั้นได้ฟอร์มเล็กๆยังไม่โตขนาดนี้นะครับ อันนี้ฟอร์มนี้มันเขียวสดใสเลยนะครับเขียวอร่าม เขียวแข็งแรงแบบมีสุขภาพดีนะครับราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับไม้มงคล นะครับช่วงนี้กระแสไม้มงคลเริ่มกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับหลังจากบอนสีที่เราไปถ่ายที่ตลาดนัดต้นไม้มาทวี แล้วก็ในร้านต่างๆตอนนี้ก็ รู้สึกว่าบอนสีเริ่มคงๆนะครับ กลับมาที่ ต้นไม้ไม้มงคลเริ่มกลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เริ่มขายดีนะครับซึ่งไม้มงคลเนี่ยถือได้ว่า เป็นไม้ที่ปลูกกัน ยาวนานนะครับตั้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับปลูกเสริมโชควาสนาเสริม ดวงนะครับแล้วก็เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ นี่ครับไม้มงคลที่จะแนะนำอีกต้นหนึ่งก็คือนี่คือแม่คือต้น
อ่ากวักมรกต
กับมรกตนี่ก็คือต้นที่เสริมโชควาสนานะครับเสริมดวง
แปดสิบบาท
ราคาแปดสิบบาทเองนะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับกระถางนี่มีอยู่สองสองก้านยาว ไม้มงคลแต่ถ้าเกิดว่ามันด่างก็จะมีฟอร์มที่ราคาแพงกว่านี้เนาะ
ค่ะ
ฟอร์มแพงกว่านี้นี่ครับแล้วก็ต้นนี้อันนี้ที่หายากนะครับท่านผู้ชม
บอลสบู่เลือด
อ่าบอนสบู่เลือดราคาเท่านี้ต้นขนาดเล็กขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามร้อย
สามร้อยนะท่านผู้ชมถูกมากเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมองหาสบู่เลือดนะครับ ก็แนะนำเป็นร้านนี้นะครับนี่ครับ ไม่แพงนะครับ ก็ที่บ้านมีอยู่หนึ่งต้นนะครับแล้วก็ตัวนี้อันนี้คือจำอะไรจำไม่ได้เหมือนกันคือว่าอะไรเนาะ ตัวนี้นี่ครับผมจำไม่ได้
ตัวนี้บอกค่ะตัว นี้
อันนี้อันนี้จำไม่ได้
แม่ก็ไม่แน่ใจเนาะว่าว่า
จำ เขาเรียกว่าอะไรเนาะจำวันนั้นไปถ่าย
บางบางคนก็เรียกผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน
อืม
ค่ะบางคนก็อะไรนางคุ้มอะไรนี่แหละ
เออว่านนางคุ้ม
ค่ะ
ครับจำได้แล้ว อันนี้ก็คือว่านนางคุ้มนะครับท่านผู้ชมก็ถ่ายหลายใบถ่ายไม้ก็จำไม่ค่อยได้เพราะไม่ค่อยไม่ได้ปลูกเอง
ค่ะ
อันนี้ว่านนางคุ้มเขาจะมีหัวเหมือนเหมือนเหมือนหัวหอมเนาะ
ค่ะ
หอมแดงอะนะ
ค่ะ
อ่าใช่เหมือนหอมแดงนะครับเพราะว่า เคยไปถ่ายหลายร้าน
เหลือต้นเดียวค่ะขายไปหมดแล้วเหลือต้นเดียว
อืมว่านนางคุ้มนะครับนี่ครับ ก็คือเคยไปถ่ายหลายร้านแล้วนะครับจำชื่อไม่ได้ว่านนางคุ้มนะครับไม้มงคล แล้วก็ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรครับ
ตัวนี้ซานาดูค่ะซานาดูซานาดู
ซา ซาลาดู
ซานาดูจักรพรรดิตัวนี้มันต้น
อ๋อซาลาดูจักรพรรดิต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะครับฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ ก็จะเหมาะสำหรับตั้งไว้ที่ร้านกาแฟนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับฟอร์มใหญ่ ร้านกาแฟหรือ อ่าหน้าบ้านนะครับที่มีเก้าอี้นั่งสร้างความร่มรื่นให้กับ ตัวบ้านนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ไม่แพงเลยนะครับนี่ครับ ก็จะมีสบู่เลือดเต็มเลยราคาเท่ากันไหมครับสบู่เลือดพวกนี้
ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับอยู่มีอยู่สามก้าน แล้วก็ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ
ค่ะเหมือนกัน
นี่ครับท่านผู้ชมมีเขามีอยู่กี่ต้นสบู่เลือดแล้วนี้
หนึ่งสอง มีห้าต้น
อ๋อ ด้านด้านนี้ก็มีอยู่นะครับมีอยู่ห้าต้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีร้านนี้นะครับที่มีสบู่เลือดวันนั้นเราไปโปรโมทให้ร้านนั้นก็ขายออกไปหมดแล้วนะครับตอนนี้มีอยู่ แค่ห้าต้นหายากนะครับสบู่เลือด ก็คือมันเป็น ไม้ดำๆไม้มงคลนะครับ ก็หลายๆคนตามหานะครับสบู่เลือด แล้วเรามาดูฟอร์มใหญ่มากนะครับตัวนี้ นี่คือ
โชคเก้าชั้น
โชคเก้าชั้น นี่ครับท่านผู้ชมเรายังไม่เคยเห็นแต่ตัวนี้มันจะมี ความโดดเด่นก็คือมันสีดำนะครับท่านผู้ชม มันเป็นพันธุ์ดำเหรอครับแม่
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมโชคเก้าชั้นปกติเราจะไปถ่ายมันจะเจอ เขียวๆ อันนี้มันจะเป็นแบบดำ
ดำค่ะดำดำ
พันธุ์พิเศษนะครับก้านดำดูลักษณะดอก เนี่ยครับท่านผู้ชมส่วนมากเราจะเจอแต่โชคเก้าชั้นสีเขียว ร้านนี้เพิ่งจะมีฟอร์มตั้งแม่แม่พันธุ์ ตัวนี้ปลูกกินนานเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวนี้แม่ปลูกได้สิบห้าปีแล้ว
โอ้สิบห้าปีแล้วท่านผู้ชม มันเขาบอกที่ที่ถามถามหลายๆร้านเขาบอกว่ามันจะไม่แตก แตกยอดเอ้ยไม่แตกลูกใช่ไหมครับ แต่มันจะให้ดอกแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะมามามาเพาะใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่เรามาดูเม็ดมัน นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือเม็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าแก่สุกเขาจะสีดำๆแดงๆนี่วะครับ
ค่ะสีแดงสีแดงทั้งหมด
สีแดงทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเพาะใช่ไหมครับ
ค่ะเอาไปปลูก
นานไหมครับกว่าจะจะออก
โอ้ก็นานเหมือนกันค่ะนานนาน
เป็นเดือนเนาะ
ค่ะ
เห็นสอบถามว่าคุณแม่อีกร้านหนึ่งเขาบอกว่า ใช้เม็ดเพาะกว่าจะออกเนี่ยนานเป็นเดือนเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นไม้มงคลในเรื่องของโชควาสนาทำให้มีโชครับโชคเก้าชั้นใบเขาจะหนา หนาแบบสง่าเลยนะครับ เหมาะสำหรับปลูกให้บ้านร่มรื่น แล้วก็ดูเย็นนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะทำให้ อ่าอากาศมันเย็นขึ้นนะครับ ไม้ฟอกอากาศ นี่ครับ สวยสง่าโชคเก้าชั้น นะครับ ถ้าเรามีบ้านแล้วก็ปลูกไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เขาเรียกอะไรอะครับเนี่ยที่กระถางแบบนี้
ตัวนี้ไข่มุกค่ะ
อืมไข่มุกนะครับ ก็จะเป็นแขวนแขวนไว้ ตัวนี้ออกไม่มีไม่มีใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้
เป็นก้านๆแบบนี้เหรอครับ
ค่ะเป็นก้านแล้วก็จะมีสีขาว ตัวนี้เขายังไม่ได้แก่จัดค่ะ ค่ะเพิ่งลงได้สามเดือน
อืม ครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหลังร้านก็จะเป็นแหล่งจำหน่าย เขาเรียกว่าเตรียมเพาะใส่ถุงใส่เอใส่กระถาง เนี่ยครับแม่มันก็จะทำทำเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักนะครับ ประกอบกับทำนาด้วยใช่ไหมครับแม่
ค่ะค่ะ
ทำนาด้วยแล้วก็ทำร้าน ขายต้นไม้เป็นเสริมๆแล้วก็มี ตระกูลอันนี้ออมอะไรครับแม่
ตัวนี้สามเขาเรียกสามกษัตริย์ออมเงินออมทองออมชมพู
อืมรวมสามออมเงินออมทองออมชมพูนะครับท่านผู้ชมฟอร์มใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับออมเงินออมทองออมชมพูราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้ห้าร้อย
ห้าร้อยฟอร์มใหญ่ฟอร์มตั้งแม่ฟอร์มแม่พันธุ์นะครับดูสิแอบดูกอหน่อยนะครับ
เยอะมาก
นี่ครับกอหลายมากเลยนะครับส่วนมากเขาขยายพันธุ์โดยการปักชำใช่ไหมครับแม่ ปักชำตัดไหลมันใช่ไหมครับได้ตัดท่อนมัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ครับแล้วก็จะมี ตระกูลกระบองเพชรเยอะเลย นี่ครับตัวนี้กระบองเพชรอะไรนะครับแม่
ตัวนี้
นี่ครับกระบองเพชร
ตัวนี้กับบองทอง
กระบองทอง
ค่ะ
โอ้เป็นกอใหญ่ฟอร์มขนาดนี้เขาขายกันเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ของแม่ขายอยู่แปดร้อยค่ะ
อืมแปดร้อยนะครับกี่ปีแล้วครับกว่าจะได้ฟอร์มใหญ่ขนาดนี้
ตัวนี้ปีกว่าเองซื้อเข้ามา
อืม ปีกว่าซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาฟอร์มใหญ่ไหมครับ
มา ซื้อก็ฟอร์มไม่ใหญ่มาก
อืมแสดงว่าโตเร็วอยู่นะ
เขาโตเร็วเขาโตเร็ว
โตเร็วเนาะ นี่ครับกระบองเพชรก็จะมีจำหน่าย นะครับพิกัดอยู่ที่บ้านเอ่อ
ใหม่พัฒนา
ใหม่พัฒนาหมู่
หมู่สิบ
หมู่สิบตำบลสี่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ตำบล
ร้านก็จะติดถนน ถนนลาดยางนะครับนี่ครับ
หารสำโรงเกียรติ
ครับถนนเส้นขุนหาญสำโรงเกียรตินะครับก็แวะเข้ามา ชมร้านได้ไม่เปิดทุกวันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะทุกวัน
เปิดทุกวันนะครับท่านผู้ชมทางร้านเปิดทุกวันนะครับแม่ฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหน่อยครับเผื่อมีคนสอบถาม
ค่ะ ศูนย์แปดสองแปดหกเก้าห้าห้าสองเก้าค่ะ
ครับติดต่อคุณแม่
คุณแม่เปิ้ลค่ะ
คุณแม่เปิ้ลนะครับเดี๋ยวจะขึ้นชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้กับทางร้านนะครับก็ติดต่อมาในคลิปวิดีโอได้นะครับก็จะมี
ค่ะ
ไม้มงคลนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือ
เศรษฐีเงินหนา
เศรษฐีเงินหนาแล้วก็ตัวนี้ก็คือ
ตัวนี้ทวีทรัพย์
อ่าทวีทรัพย์ ก็จะเป็นลักษณะวันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านสวยๆเลยนะครับก็จะเป็นไม้มงคลคือความโดดเด่นของร้านนี้เขาจะมีไม้มงคลในเรื่องของสับปะรดนะครับสบู่เลือดแล้วก็ไม้มงคลหลากหลายที่สำคัญก็คือร้านของคุณแม่เขาขายราคาถูกมากกว่าที่ ร้านอื่นๆที่ที่ ขายจำหน่ายนะครับ ก็ถ้าท่านอยากผู้ชมอยากได้ต้นไม้ราคาถูกๆราคาย่อมเยาฟอร์มสวยๆนะครับก็พิกัดนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมารับชมไม้มงคลนะครับที่ร้านนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ครับแม่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่พาท่านผู้ชมมารับชมกระแสไม้มงคลราคาวันนี้ไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ